กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ อามาพบมาเจอกันนะครับมื้อนี้ นะครับเป็นเสาร์ของวันที่ สิบนะครับแอดวิไลมาเจอคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แต่เสาร์ตูกันนะครับ ตอนนี้เวลานะครับตีสี่ ตีสี่ยี่สิบเจ็ดนาที นะครับ แอดวิไลครับตื่นขึ้นมา เพราะว่าจะไป ทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนนะครับก็คือมีงานวันเด็กครับวันนี้วันที่สิบมกราคม ทางโรงเรียนจัดงานวันเด็กช่วงเช้านะครับก็คือ นิมนต์พระคุณเจ้านะครับมาบิณฑบาตที่โรงเรียนนะครับแอดวิไลจะ ไปร่วมใส่บาตรนะครับกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะครับ เอาครับ ก่อนจะไปทำธุระปะปังมื้อนี้ธุระแอดวิไลหลายนะครับมื้อนี้อาจจะไปร่วมงานวันเด็กแล้วนะครับก็จะกลับมา งานอุทิศส่วนกุศลนะครับบ้านใกล้ชิดติดกันนะครับ ก็ต้องมาซอยเหลือกันนะครับเป็นประเพณีของชาวอีสาน มาตั้งแต่ บรรพบุรุษกันเลยนะครับประเพณีบุญอุทิศส่วนกุศล นะครับ หรือว่าบุญแจกข้าวนะครับ เอา นะครับธุระปะปังหลายเขาก็ต้องมีเวลาปีกเวลานะครับ แม้จังได้ก็ต้องเอาแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิม เอาครับมาในคลิปนี้เป็นตัวเลขแนวทางนะครับของ เซียนไซสุราษฎร์นะครับ วันนี้เซียนไซสุราษฎร์นะครับเพิ่นได้ส่งทั้งชุดบนชุดล่างมาให้เลยนะครับ แต่ว่าแอดวิไลจะนำเสนอชุดล่างก่อนนะครับวันนี้เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นส่งมาเฉพาะชุดล่างนะครับน่าเสียดายมากเลยนะครับ แนวทางของเพิ่น นะครับ วิ่งสองอ่าวิ่งหนึ่งกับสองเด่นไปที่หนึ่งนะครับ วงกลมนะครับมีหนึ่ง สี่ สอง สี่ อ่าแนวทางชุดล่างแตกห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่ง อ่ามีหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งน่าเสียดายนะครับล่างแตกห้าหนึ่ง แต่ว่าชุดจับคู่ของเพิ่นหลุดนะครับแต่ว่า อ่าแนวทางเล็กวิ่งก็ยังมาเห็นอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าหนึ่งมาเต็มเต็มน่าเสียดาย เปิดตัวครั้งแรกนะครับคุณพ่อคุณแม่เซียนชัยนะครับ อ่าเซียนชัยสุราษฎร์นะครับสายาเพิ่นเปิดตัวครั้งแรก อ่าเหล็กวิ่งเขาเลยนะครับชุดจับคู่เฉียดชิวนะครับ นี่คือหลักฐาน อ่างวดที่ผ่านมานะครับเป็นคลิปแรกเป็นงวดแรกของเซียนชัยนะครับ แอดวิไลสรุปให้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนี่คือมือสรุปแนวทางให้ มีหลักฐานให้เบิ่งพร้อมนะครับ อ่า อาสุดจับคู่ของเพิ่นหลุดนะครับแต่ว่าเลขวิ่งยังมาเห็นกลมๆกันเลยนะครับแตกห้าหนึ่ง หนึ่งมาเต็มๆ อ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไม่เป็นช่วงพูดคุยกันอยู่นี่ อ่าคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดวิไลจะพาเขียนงวดนี้ส่งมาให้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าแอดวิไลจะ นำฝากคุณพ่อคุณแม่มือนี้เอาชุดล่างไปก่อนนะครับเดี๋ยวชุดบนแอดวิไลจะลงให้ที่หลังนะครับ อางวดนี้นะครับ เซียนชัยสุราษฎร์ได้มาหลักสิบล่าง เป็นล่างอย่างเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าสิบล่าง สิบล่างคือ ห้า กับหกนะครับห้ากับหกนะครับนี่คือ หลักสิบล่างนะครับ ต่อไปครับ หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างคือ สี่ห้าหก สี่ ห้า หก นี่คือหลักหน่วยนะครับพ่อคุณแม่ อาจับคู่มีแค่หกคู่ มีหกคู่มาดูกันนะครับ อ่ะ เซียนไส้สุราษฎร์จะวงกลมให้เลยนะครับสองคู่เน้นๆมาเบิ่งกันนะครับคู่แรกครับ ห้า สี่ ห้า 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 หก หก สี่ หก ห้า หก หก เบิ้ลถึงสองคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่อ่า นี่คือแนวทางของเซียนไซสุราษฎร์นะครับ อ่าเข้ามาเบิ่งตัวเด่นย่ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่อาแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่เลย งวดที่ผ่านมานะครับเลขวิ่งเข่านะครับ อ่าหนึ่งมาเต็มเต็มนะครับ งวดที่ผ่านมาหนึ่งมาเต็มเต็ม อ่าครับงวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งกัน อ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะทวนให้เบิ่ง สิบล่างห้ากับหกหน่วยล่างสี่ห้าหกจับคู่มาได้หกชุดนะครับมี ห้าสี่ห้าห้าห้าหก หกสี่หกห้าหกหกเข้ามาลุ้นกันว่า แนวทางของเซียนไส้สุราษฎร์นะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคม อ่าสุดจับคู่ของเพิ่นนะครับ จะแตกบอ นะครับงวดนี้เป็น อ่าคลิปที่สองงวดที่สองนะครับหลังจากเปิดตัวนะครับเข้ามาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะวงกลมให้เป็นตัวใด เอาวงกลมให้สองคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี วงกลมให้สองคู่ครับคือ เบิ่นเลยครับคู่แรกห้าห้า คู่ที่สองครับหกห้า วงกลมให้สองคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ ห้าห้าหกห้า นะครับ นี่คือแนวทางของเซียนไส้สุราษฎร์นะครับ อามือนี้นะครับ ลงแนวทางให้วันที่อาสรุปนะครับ สรุปให้วันที่ สรุปให้วันที่สิบครับมือนี้ วันที่สิบนะครับเช้าวันที่สิบเลย อ่าสิบมค หกแปด นี่คือมือสรุปแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่มีหลักฐาน อ่าลงให้เบิ่งพร้อมนะครับ อ่าแนวทางหลักฐานการลงนะครับ เอาครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวของแอดวิไลกะแคปแล้วหน้าจอพร้อมกันแล้วของเก่าของใหม่ เอาของใหม่ให้แคปชัดๆเลยนะครับอ่านี่ครับ วงกลมไปที่ห้าห้ากับหกห้า เซียนชัยสุราษฎร์นะครับนะ แนวทางนะครับว่าจะเดินต่อเนื่องบอสุดจับคู่จะแตกบอหลังจากเปิดตัวครั้งแรกเลขวิ่งมาเต็มเต็มหนึ่ง แนวทางชุดล่างงวดที่ผ่านมาแตกห้าหนึ่ง เขามาลุ้นกันสุดจับคู่ของเซียนไส้นะครับจะแตกบอนะครับ มีทั้งหมดทั้งมวลหกชุดนะครับก็คือ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก หกสี่ หกห้า หกหกวงกลมไปที่ห้าห้ากับหกห้า สองคู่เน้นๆอ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดีนะครับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ อ่าเป็นล่างอย่างเดียวเบิ้งสคริปต์ให้ดีอ่าเดี๋ยวแอดไล่เขียนอีก อ่ากลัวคุณพ่อคุณแม่สับสน ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน อาคลิปนี้เศร้านี้เศร้าของวันที่สิบแอดวิไลจะจากลากันไปนะครับจะไป รวมตักบาตรจังหันทางโรงเรียนนะครับวันเด็กแห่งชาติอาอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ